เมื่อคืนที่ผ่านมารายการประเด็นเด็ดเจ็ดสีได้นำเสนอการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ ระหว่างอาสาสมัครกู้ภัยจากประเทศไทยและประเทศลาวนะคะ เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้เพื่อจะรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินก่อนการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปีหน้าค่ะ คืนนี้เราจะพาไปเกาะติดภารกิจการช่วยเหลือชีวิตคนในสถานการณ์จริง ไปติดตามกับคุณชนะชัยแก้วผางค่ะ
มาติดตามกู้ภัยที่เขาเฮ็ดงานอยู่ทางลาวว่าเขาเฮ็ดกันจั่งใดอยากให้เห็นภาพ
การเดินทาง หรือว่าการขับรถ หรือว่าการนำใช้อุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในรถแม่นให้ระมัดระวัง
หลังจากอาสาสมัครกู้ภัยนครหลวงเวียงจันทร์กว่า สามสิบ ชีวิต ได้รับการถ่ายทอดและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้กับกู้ภัยฮุกสามหนึ่งจากประเทศไทยแล้ว การลงพื้นที่เฝ้าเกาะติดภารกิจให้ความช่วยเหลือผู้ประสบเหตุจึงเริ่มขึ้น
คุณผู้ชมครับตอนนี้อยู่ระหว่างที่ทีมงานกำลังเกาะติดอาสาสมัครกู้ภัยนครหลวงเวียงจันทร์นะครับเพื่อไปช่วยเหลือเหตุอุบัติเหตุที่แจ้งว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นห่างจากนี้นะครับประมาณสิบกิโลเมตรครับ
กู้ภัยนครหลวงเวียงจันทร์มีรถฉุกเฉินในการกู้ภัยเพียงคันเดียวเท่านั้น เวลานี้พวกเขากำลังมุ่งหน้าไปยังพิกัดที่ได้รับแจ้ง
ตอนนี้มีผู้ประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์พลิกคว่ำนะครับซึ่งเขามีอาการบาดเจ็บบริเวณแขนนะครับแล้วก็มีแผลฉีกขาดบริเวณช่องท้องนะครับส่วนผู้บาดเจ็บรายที่สองนะครับก็เป็นชายเช่นเดียวกันเขานั่งรถจักรยานยนต์มาด้วยกันนะครับแล้วก็เกิดเหตุตรงจุดนี้จุดนี้เป็นชุมชนที่มีรถค่อนข้างแออัดนะครับ
รถกระบะอีกคันกลายเป็นรถฉุกเฉินช่วยเหลือคนเจ็บเราเห็นอุปสรรคการช่วยเหลือเหตุฉุกเฉินของพวกเขาหลังมีชาวบ้านกว่า หนึ่งร้อย คนพยายามเข้ามามุงดูทำให้การปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำส่งโรงพยาบาลทำได้ไม่สะดวก
เราทำตามที่เราเรียนมาก็พอ ไม่ต้องสนใจว่ารอบข้างเขาจะว่าเรายังไงว่าเราช้าหรือเร็วก็ช่างแต่เราดูคนเจ็บก็พอ
การรับแจ้งเหตุของอาสาสมัครกู้ภัยนครหลวงเวียงจันทร์จะต้องประสานผ่านเบอร์โทรศัพท์ของกู้ภัยนครหลวงเวียงจันทร์โดยตรงจากนั้นพวกเขาจะใช้วิทยุสื่อสารแจ้งให้อาสาสมัครลูกข่ายที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุไปตรวจสอบเพื่อประเมินสถานการณ์ก่อนให้รถฉุกเฉินออกช่วยเหลือ แตกต่างกับประเทศไทยที่ผู้ประสบเหตุสามารถแจ้งเข้าไปยังศูนย์รับแจ้งเหตุและสั่งการประจำจังหวัดผ่านสายด่วนหมายเลข หนึ่งหกหกเก้า ของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติก่อนที่ทางศูนย์จะประสานให้อาสาสมัครกู้ภัยในพื้นที่ใกล้เคียงเข้าช่วยเหลือ
เพราะเขาก็จะไปเรียนเพิ่มเพื่อถอดถอนบทเรียนอีกเพื่อจะมาพัฒนาให้มันมีประสบการณ์หรือว่าให้มีฝีมือหรือว่าให้มันปฐมพยาบาลให้ถูกต้องวิธีที่สุดเนาะ
อาสาสมัครกู้ภัยนครหลวงเวียงจันทร์กลุ่มนี้ยังคงพยายามแลกเปลี่ยนความรู้กับอาสาสมัครกู้ภัยจากประเทศไทยซึ่งเปรียบเสมือนบ้านพี่เมืองน้องเพราะทุกคนเป็นเสมือนกลุ่มคนบนสายทางสาธารณกุศลเหมือนกันชนชัยแก้วผางรายงานจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
ความร่วมมือระหว่างอาสาสมัครกู้ภัยไทยและลาวครั้งนี้นะคะ เป็นสัญญาณที่ดีค่ะสำหรับการร่วมมือในเรื่องอื่นๆต่อไปด้วยนะคะ